ขอเสียงปรบมือให้กับผู้นำความสำเร็จครั้งใหม่ของแอมเวย์ คุณชมภัสสร กุจิรพันธ์ นักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชร
ค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะขอขอบพระคุณนะคะท่านประธานลิชเดอโวสนะคะแล้วก็เจแวนแอนเดลนะคะแล้วก็ครอบครัวของสองผู้สถาปนานะคะที่คิดค้นนะคะธุรกิจที่ดีที่สุดนะคะที่ให้พวกเราในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตน่ะ โดยการที่เราไปเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คนนะคะก็ขอขอบคุณท่านประธานนะคะบุคคลท่านที่สองนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะบริษัทแอมเวย์ประเทศไทยนะคะนำทีมโดยคุณกิตวัฒน์ฤทธีลาวีนะคะ วันนี้นะคะ เป็นเพราะว่ามีพวกพี่นะคอย support นะคะแล้วก็คอยสนับสนุนพวกเรานะคะก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยมีคืนวันที่งดงามนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ นักธุรกิจแอมเวย์นะคะระดับ FAA มงกุฎทูต FAA 80 แต้มนะคะอาจารย์โฮลี่เฉินแล้วก็อาจารย์แบรี่ฉีนะคะเป็นคนที่สร้างบรรยากาศดีๆนะคะให้กับพวกเราชาวฝันประเทศไทยนะที่ทำให้พวกเราได้มีโอกาสที่ฝันใหญ่มากขึ้นนะคะคิดใหญ่มากขึ้นนะคะก็ต้องขอบพระคุณ ท่านทั้งสองมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ นักธุรกิจแอมเวย์ระดับมงกุฎทูตนะคะคุณสิริพันธ์คุณวิโรจน์บุญอริยะนะคะที่นะคะ เป็นกำลังใจนะคะให้กับเบนซ์โดยเสมอมานะคะเป็นคุณครูผู้เปิดปัญญานะคะแล้วก็คอยเจียระไนเพชรเม็ดนี้นะคะโดยเฉพาะท่านน่ะเชื่อมั่นในตัวเบนซ์นะมากกว่าที่เบนซ์นะคะเชื่อมั่นในตัวเองอีกนะก็ขอเรียนเชิญนะท่านทั้งสองนะลุกขึ้นยืนนะคะแล้วก็รับเสียงปรบมือจากทั้งฮอลล์ด้วยค่ะ ขอบพระคุณ upline นะคะ คุณอาพิชิตโชคอำนวยสินชัยนะคะนักธุรกิจแอมเวย์ระดับแพลตินัม2ผู้สถาปนานะคะ เป็นบุคคลที่ทำให้เบนซ์นะแล้วก็ครอบครัวนะคะแล้วก็องค์กรนะโชคดีแล้วก็มีบุญนะที่มีโอกาสนะคะได้มารู้จักกับพี่อูพี่หมอกนะคะ แล้วก็นะวันนี้นะคะเตรียมคุณพ่อมานานแล้วบอกว่าพ่อต้องคิดท่าโพสท่าดีๆหน่อยนะ นะ ซ้อมมาหลายรอบนะคะ ก็ขอคุณพ่อนะขอบพระคุณนะคุณพ่อนะคะกับคุณแม่นะคะ ที่นะเป็นคนที่เปิดโอกาสนะแล้วก็เฝ้าเพียรพยายามกับเบนซ์นะไม่ใช่แค่ให้กำเนิดนะแต่ให้รู้จักกับโอกาสที่ดีที่สุดแบบนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อนะคะลุกคุณพ่อสุรินทร์กุจิรพันธ์นะคะลุกขึ้นยืนรับเสียงปรบมือนะคะแล้วก็ ขอให้ปรบมือให้ถึงคุณแม่ในสวรรค์เลยนะคะ นะ ค่ะและสุดท้ายนะคะบรรยากาศที่ดีนะคะครอบครัวชาวฝันนะคะขอบคุณนะคะครอบครัวชาวฝันนะที่ ครอบครัวชาวฝันประเทศไทยนะคะที่เป็น บรรยากาศนะคะเป็นช่วยเหลือนะคะแล้วก็ดูแลเบนซ์มาโดยตลอดนะคะก็ขอเรียนเชิญได้ไหมคะลุกขึ้นยืนรับเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็นะคะวันนี้ก็ตื่นเต้นมากนะคะแล้วก็ อยากเริ่มต้นด้วยนิทานได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เริ่มต้นด้วยนิทานเรื่องหนึ่งเนาะ มีผู้ชายกับผู้หญิงนะคะเขาเป็นสามีภรรยาอยู่คู่หนึ่ง แล้วเขาก็แต่งงานกันมานานมากแล้วนะคะ แล้วระหว่างทางนะคะที่เขากำลังเดิน ไปตามถนน นะภรรยานะคะก็ไปเห็นนะเหลือบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่ง กำลังเมาหัวลาน้ำเลย นะ ภรรยาก็เลยหันไปสะกิดสามีแล้วก็บอกว่าเนี่ยเธอที่ผู้ชายคนนั้นนะเป็นแบบเนี้ยนะที่เมาแบบเนี้ยนะเป็นเพราะว่าฉันน่ะปฏิเสธรักเขา นะ สามีได้ยินดังนั้นนะคะก็หันมากระซิบเบาๆบอกว่าโอ้โห อะไรจะฉลองกันนานขนาดนั้น นะ วันนี้นะคะเขาบอกว่าวันนี้นะ เรื่องราวเดียวกันเลยนะคะภาพเดียวกันเลยเนาะแต่คนเห็นแล้วคิดไม่เหมือนกันจริงไหม จริงไหมคะเบนนะก็อาจจะเป็นเหมือนผู้หญิงคนนั้นแหละ ที่คิดไปเองมโนไปเองไงว่าธุรกิจแอมเวย์เนาะมันอาจจะไม่ดีมันอาจจะอย่างงู้นมันอาจจะอย่างนี้มันอาจจะอย่างนั้นนะคะ ตัวเบนเองนะคะขอสไลด์เลยนะคะ ตัวเบนนะคะก็เรียนจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็มีโอกาสนะคะได้รู้จักธุรกิจนี้นะคะจากคุณแม่ นะเบนเนี่ยเป็นคนที่เชื่อคุณแม่ทุกเรื่องเชื่อไหม เบนนะเรียนพิเศษนะคะเรียนหนังสือนะคะเรียนที่ไหนแม่บอกให้ไปก็ไป นะแม่บอกให้เลือกอะไรก็เลือกตามนะแม่บอกให้เรียนวิศวะจุฬาก็เรียนวิศวะจุฬา นะจบมาทำงานนะได้งานตั้งหลายที่นะแม่ยังบอกเลยว่า ทำงานที่นี่นะเราก็โอเค เชื่อคุณแม่ทุกเรื่องขนาดนี้นะคะ คิดว่ามีเรื่องที่ไม่เชื่อบ้างไหมคะ มีไหม มีนะคะแม่บอกให้ทำแอมเวย์เชื่อไหมคะ ไม่เชื่อนะไม่เชื่อเบนเนี่ยนะ ไม่เชื่อขนาดไหนเนาะเราก็ไม่เคยรู้ตัวเองเลยเนาะมีอยู่ครั้งหนึ่งคุณแม่เนี่ยพาเบนมางานประชุม นะแล้วก็มาฟังนะคะ วิศวกรสถาบันหนึ่งที่ไม่ใช่จุฬาเนี่ยนะพูด แล้วเบนก็บอกแม่ว่าคือแม่เนี่ยอยากให้เบนทำแอมเวย์มากเบนก็หันไปบอกแม่ว่า แม่ ถูกต้องและวิศวกรสถาบันเนี้ยต้องทำแอมเวย์ ไม่ใช่วิศวะจุฬา แรง แรงไหมคะ แรงมากเลยนะคะวันนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยอ่ะนะคะว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะคะแต่เชื่อไหมคะว่าคนเราเนาะพอมันมีบุญนะคะ การที่เราได้รับอะไรดีๆมานะคะก็เกิดจากการที่มีคนอ่ะเขาทำอะไรดีๆไว้ให้เรานะคะ พี่อุเนี่ยนะคะ มงกุฎทูตนะคะคุณสิริพันธ์บุญอาริยะนะคะพี่อุกับคุณแม่เนี่ยนะคะก็คุยกัน นะบอกพี่อุบอกแม่ว่า ให้ชวนเบนมา แม่หันไปบอกพี่อุว่าเบนไม่มาหรอกเบนไม่ทำแอมเวย์หรอกเบนอะอีโก้จัด พี่อุบอกว่าไม่เป็นไร หน้าที่แม่เอาเบนมานั่งในห้องประชุมให้ได้เนาะใน house meeting บ้านพี่อุให้ได้ที่เหลือหน้าที่พี่อุเอง นะคะ มีบุญไหมคะ มีเนาะวันนั้นนะก็มีโอกาสนะมานั่งใน house meeting บ้านพี่อูก็เหมือนเป็นวันธรรมดาธรรมดาที่เราไปนั่งนั่นแหละ วันที่แบบเราฟังหูซ้ายทะลุหูขวาเป็นวันธรรมดาธรรมดานะแต่หลังเลิก house meeting อ่ะ มีโอกาสได้คุยกับพี่อูแค่ไม่กี่ประโยคเองนะ10 ปีหลัง10 เดือนหลังจากนั้นนะคะเบนยื่นใบลาออกเลยอะ เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยเรามีรายได้เนี่ยแซงงานประจำ3 เท่าแล้ว อยากรู้ไหมว่ามงกุฎทูตพูดอะไรกับเบน อยากรู้ไหมคะ นะประโยคเปิดใจเลยนะพี่อูนะถามเบนว่ามาฟังธุรกิจแอมเวย์เนี่ยดีไหมคะ คิดว่าฟังแอมเวย์จากมงกุฎทูตดีไหมคะ ดีฟังแอมเวย์จากมงกุฎทูตดีมากอยู่แล้วนะคะดีค่ะพี่อูนะคะพี่อูแล้วพี่อูก็ถามต่อว่า ดีแล้วทำไมยังไม่ทำล่ะคะ นะก็ตอบพี่อูไปแบบไม่ต้องคิดนะคะเพราะว่าคิดมาแล้วเรียบร้อย ก็กลัวเจอเพื่อนรังเกียจค่ะ พี่อูก็บอกว่า วันนี้นะคะธุรกิจแอมเวย์เนี่ยเป็นธุรกิจที่คุณแม่เบนเนี่ยเลือกให้ แล้วคุณแม่เนี่ยเป็นไอดอลในใจเบนเลยนะคะ คุณแม่เนี่ยเป็นผู้หญิงเก่งนะคะเรียนจบบัญชีธรรมศาสตร์นะคะรุ่นเมื่อสมัยเกือบ40 ปีที่แล้วแล้วก็เป็นนักเรียนทุนเรียนดีนะคะทำธุรกิจทำงานนะคะหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคุณแม่เป็นไอดอลในใจเราเลยอะ พี่อูบอกว่าถ้านะคะ มีคนมาดูถูกธุรกิจเนี้ย ก็เท่ากับดูถูกคุณแม่เราใช่ไหม แล้วเพื่อนคนนี้ยังน่าคบอยู่ไหมล่ะ วันนั้นฟังจบก็คิดได้นะคะเข้าใจเขาว่าคุณครูผู้เปิดปัญญานะคะ พี่อูนะคะ พูดกับเบนต่อนะคะอีกประโยคเดียวเป็นประโยคที่ทำให้เบนตัดสินใจมาเรียนรู้เลยนะคะพี่อูบอกว่า สนใจไหม มาเรียนรู้กับพี่โดยตรง วันนั้นน่ะเบนไม่เข้าใจธุรกิจแอมเวย์หรอกนะคะ แต่เบนตอบรับไปอย่างทันทีเลยว่าเบนสนใจค่ะ แล้วหลังจากนั้นเบนก็เริ่มมาเรียนรู้เบนน่ะกลับไปบอกคุณแม่นะ รู้จักไทเกอร์วูดไหมคะ รู้จักไทเกอร์วูดไหมคะ ไทเกอร์วูดเป็นนักเลยคะ นักเทนนิสไม่ใช่ เป็นอะไรคะ นักกอล์ฟนะคะไทเกอร์วูดเนี่ยเป็นนักกอล์ฟเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นอันดับหนึ่งของโลกวันนั้นเนี่ยเบนน่ะเกลียดการตีกอล์ฟมากเพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเขาชอบนะคะตีกอล์ฟแล้วก็ชอบพาเบนไปตีกอล์ฟตั้งแต่เด็กๆเบนไม่ชอบมีเหงื่อนะเบนไม่ชอบอากาศร้อนนะคะเบนไม่ชอบออกกำลังกายนะแต่ถ้าเกิดไทเกอร์วูดอะจะมาสอนเบนอะ เบนก็จะเรียน เพราะว่าโอกาสในการประสบความสำเร็จมันสูงมากๆเลยจริงไหมคะ วันนั้นนะสิ่งที่เบนรู้ก็คือใช่อ่ะถ้าเกิดเบนมีโอกาสได้เรียนรู้นะคะกับพี่อูนะคะซึ่งเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับมงกุฎทูตอ่ะมียอดธุรกิจเป็นพันล้านอ่ะมีรายได้เป็นเลข7หลักต่อเดือนนะคะไปทำธุรกิจต่างประเทศก็ประสบความสำเร็จอ่ะแบบนี้เบนอ่ะโชคดีจะตาย วันนั้นเบนก็เลยตบปากรับคำนะคะแต่พี่อูให้เงื่อนไขในการทำงานกับมงกุฎทูตมาข้อหนึ่ง อยากรู้เงื่อนไขไหมคะ พี่อูบอกว่า นัดทุกครั้ง มาทุกครั้งได้ไหม แต่พี่อูเนี่ยไม่ได้นัดเราบ่อยหรอกนะคนสำเร็จเนี่ยเขามีเวลาจำกัดจริงไหมคะเวลาของเขาเนี่ยใครๆก็อยากเจอเขาอะ พี่อูก็นัดเบนเนี่ยนะคะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสัก2 ครั้งครั้ง2 ครั้งมาเรียนรู้กับพี่อูนะคะ10 เดือนเบนมีรายได้แซงงานประจำ3 เท่าแล้วเบนยื่นใบลาออก1 ปีกับอีก6 เดือนเบนเป็นไพลินนะคะเราเบนก็เริ่มเดินทางท่องเที่ยวกับธุรกิจแอมเวย์ สิ่งที่เบนนะคะมีโอกาสได้เรียนรู้จากพี่อูเนี่ยนะหลังจากเข้าไปนั่งใน House Meeting บ้านพี่อูนะคะเข้าไปเนี่ยไม่ได้คิดอะไรมากคิดแค่ว่าเฮ้ยฉันอยากพัฒนาตัวเองอ่ะฉันอยากเรียนรู้ความคิดของคนสำเร็จอ่ะฉันอยากจะสื่อสารให้เก่งมากกว่านี้อ่ะเมื่อก่อนนะคะเบนเป็นคนขี้อายมากนะคะจะขึ้นมาพูดบนเวทีแบบเนี้ย ยังตื่นเต้นเลยอ่ะนะมือสั่นไม่กล้าพูด ขนาดทุกวันนี้ยังสั่นอยู่เลยนะ แต่นะคะ เพียงเพราะว่าเราคิดน่ะแค่อยากมาเรียนรู้เพราะแค่แบบนั้นเท่านั้นเองนะคะ เชื่อไหมคะวันที่เรามาเรียนนะคะเบนก็นั่งนะแล้วก็คิดอยู่อย่างหนึ่ง แล้วทำไมเราต้องทำธุรกิจแอมเวย์ด้วยอะ เคยคิดกันบ้างไหมคะ เบนนะนั่งคิดทำไมเบนต้องทำแอมเวย์ด้วยอะ พี่อูเนี่ยนะคะวันนี้เบนอาจจะไม่ใช่คนฉลาดอาจจะไม่ได้คนมีปัญญานะแต่เบนเรียนรู้จากคนมีปัญญาเบนเรียนรู้วิธีการเลือกอาชีพจากคนที่มีปัญญา อาจารย์เฉินนะคะบอกว่าชีวิตเนี่ยสำคัญที่การเลือก ทิศทางผิดความพยายามสูญเปล่าและการเลือกที่สำคัญนะคะสิ่งหนึ่งก็คือการเลือกอาชีพ พี่อูนะคะสอนหลักในการเลือกอาชีพให้เบนนะคะอยู่2ข้อ ข้อแรก พี่อูบอกเบนว่าให้เบนดูอนาคตสิคะ อนาคตให้ดูว่าคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในสิ่งที่เบนอยากจะเป็นน่ะวิถีชีวิตเขาเป็นยังไง ให้เปรียบเทียบให้ดีเลยนะ แล้วเบนค่อยเลือก เบนก็กลับมานั่งนึกเนาะเราเป็นวิศวกรจริงไหมคะ สูงที่สุดในสายงานอาชีพเราก็คือ CEO บริษัทโอ้โห CEO บริษัทเบนตอนนั้นนะจบวิศวะจุฬาเหมือนเบนเลย ไปจบนอกต่างประเทศด้วยจบโทต่างประเทศจบด็อกเตอร์ต่างประเทศนะคะกลับมาทำงานเป็นวิศวกรที่เมืองไทยนะคะ สุดท้ายเป็นคนที่ทำงานดีมากนะคะแล้วก็ทุกคนรักมากนะคะสุดท้ายทำผิดนโยบายนะแค่ครั้งเดียวเองมั้งคือเจ้าของเนี่ยอยากปลดคนงานออก แต่พี่ท่านเนี้ย ไม่อยากปลดอะ บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผ่านช่วงนี้ไปก่อนก็ได้ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะ เจ้านายเบนอะเจอเซ็นออก วันนี้เข้าใจอยู่ประโยคนึงนะคะชีวิตที่มันอยู่บนปลายปากกาของคนอื่นเนี่ยมันไม่มั่นคงจริงๆอันที่สองนะคะเบนอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ พี่อูบอกว่าให้เบนน่ะไปดูคนที่ประสบความสำเร็จสูงๆในธุรกิจใช่ไหมคะใกล้ตัวมากเลยอะอากูเบนนะคะอากูเบนเนี่ยทำธุรกิจเหล็กมียอดธุรกิจเป็นพันล้านเลยนะ เล่าแบบอากูกับหลานอะ อากูเล่าให้เบนฟังบอกว่ายอดธุรกิจอากูพันล้านก็จริงนะ แต่อากูก็กู้มาทั้งนั้นนะ พวกนี้คือหนี้ทั้งนั้นเลย วันดีคืนดีนะมีลูกค้ารายหนึ่งเอาของไปแล้วต้องจ่ายเนี่ย50 ล้าน อยู่ๆเช็คเด้ง อากูบอกว่าอากูว่าทุกอย่างเนี่ยอยู่บนความเครียด มากๆเลยวันที่อากูเล่าให้เบนฟังเนี่ยอากูอายุ70 กว่าแล้วอะ ดีไหมคะเจ้าของธุรกิจ เบนก็นั่งเทียบเนาะ แต่มันก็นะ มาดูนะคะวันที่เบนตัดสินใจทำธุรกิจแอมเวย์นะคะเป็นเพียงเพราะว่าเบนเห็นวิถีชีวิตของบุคคลคู่นี้ พี่อูกับพี่หมอกนะคะเบนเห็นสิ่งที่แอมเวย์มอบให้พี่อูพี่หมอกนะคะไม่ว่าจะเป็น first class ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ แล้วเมื่อเร็วๆนี้นะคะคุณแม่พี่อูเนี่ยนะคะก็ป่วยใช่ไหมคะเข้าโรงพยาบาลเนาะ รักษาตัวเนี่ยมาปีกว่าแล้ว ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยนะคะ เดือนละ เป็นเลข7หลัก สุดยอดไหมคะ คือเบนรู้สึกเลยว่าโหทำไมพี่อู นะ ต้องดูแลนะคะคุณแม่ขนาดนี้เลยเนาะ ถ้าเป็นเราเราจะไหวไหม ยังไม่พอนะคะพี่อูยังปรับปรุงบ้านใหม่นะเพื่อรอให้คุณแม่เนี่ยกลับไปที่บ้าน นะคะก็ตกแต่ทำบ้านใหม่หมดเลยทุบแล้วก็ทำอะไรใหม่หมดนะคะ พี่อูนะยังส่งหลานนะซึ่งเป็นทายาทเนี่ยไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ ค่าใช้จ่ายสูงทั้งนั้นเลยไหมคะ สูงไหมคะ สูงทุกอย่างเลยอะ รู้สึกเป็นกังวลไหม คือเบนซ์นะบอกตรงๆกังวลแทน upline เหมือนกันนะ <laughs> รู้สึกว่าคือไม่มีปัญญาไงกังวลแทนมงกุฎทูต เข้าใจไหมคะรู้สึกว่า upline ใช้เงินเยอะมากเลยอะช่วงเนี้ยนะ upline เหมือนรู้ นะ upline มีคำตอบให้นะ คือไม่ได้บอก upline นะแต่พี่อูเนี่ยเมื่อสิ้นปีที่ผ่านมานะเดือนธันวา ขณะที่ใช้จ่ายทุกอย่างแบบนี้หมดเลยนะที่เบนบอกนะคะอ๋อพี่อูยังทำบุญอีกนะ พี่อูกับพี่หมอกเนี่ยทำบุญเยอะมากเลยนะคะเบนเห็นพี่อูทำบุญแบบโอ้โห คือเบนว่าปีนึงอ่ะเป็นล้านได้อ่ะ คือทำบุญเยอะมากๆนะคะ เบนเห็นสิ่งที่พี่อูทำนะคะแต่เดือนธันวาที่ผ่านมา พี่อูไปอังกฤษ กลับมาพร้อมกระเป๋า Hermès 1ใบ ใบละประมาณราคารถแจ๊สเนาะ เดือนมกราพี่อูไปเดือนธันวาอ่ะเดือนมกรา พี่อูชวนเบนไปซื้อ Hermès อีก1ใบในเมืองไทยเนี่ยนะคะ เดือนกุมภาซื้ออีก1ใบ เดือน มีนาซื้ออีก1ใบซื้อติดกันมา4ใบอ่ะ เบนหันกลับไปรู้สึกโอ้โหเป็นไงคะ ควรมีความเชื่อในแอมเวย์ไหมคะ ควรมีความเชื่อไหมคะว่าแอมเวย์ดีควรมีความเชื่อไหมคะ นี่คือคำว่าอิสรภาพทางด้านการเงินจริงๆนะคะยังไม่พอนะพี่อูมีอิสรภาพทางด้านเวลาด้วยอ่ะพี่อูยังไปดูแลคุณแม่นะคะแล้วก็พี่น้องที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจแอมเวย์ทุกคนนะไปดูแลคุณแม่ได้ตลอดเวลา เบนเห็นแบบนี้เบนรู้สึกเลยว่าธุรกิจเนี้ยสุดยอดมากอิสรภาพทางด้านการเงินอิสรภาพทางด้านเวลาแถมที่สำคัญพี่อูมีเพื่อนอ่ะเป็นหมอเก่งๆเนี่ยให้ consult อีกต่างหาก 8 คนพี่เชื่อไหม8 คนที่ไม่ได้เกี่ยวกับการรักษานะแต่พี่อูมี8 คนที่พี่อูว่าปรึกษา เบนรู้สึกโอ้โหวันที่แม่เราป่วยอ่ะเราไม่มีแบบเนี้ยแต่พี่อูอ่ะมีแบบเนี้ยได้อ่ะแถม downline นะสลับสับเปลี่ยนกันไปดูแลวันนั้นอ่ะเบนรู้สึกเลยว่าชีวิตเนี้ยประสบความสำเร็จดีแน่นอน เรื่องที่สองนะคะพี่อูบอกเบนนะคะอย่าดูนะคะว่าถ้าเราจะทำงานกับบริษัทไหนนะอย่าดูว่าแค่เขาเป็นคนเก่ง ให้ดูว่าเขาเนี่ยเป็นคนดีด้วยไหม พี่อูสอนเบนเรื่องนี้นะคะพี่อูบอกว่าลิชกับเจนะคะก่อตั้งธุรกิจเนี้ยขึ้นมานะคะเพราะเขาต้องการเปิดโอกาสให้กับชายหญิงทั่วโลกนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองแล้วเขาเนี่ยไม่ได้คำนึงนะคะถึงยอดธุรกิจนะคะแต่เขาคำนึงว่าเราเนี่ยจะเติบโตแบบมั่นคงไหม ดูง่ายๆนะคะดูจากนโยบายที่ Amway คิดนะคะพี่อูบอกวันนี้ Amway อ่ะ คิดนโยบายไม่ได้ตั้งเป้าหมายที่จำนวนยอดขายแต่ Amway อ่ะตั้งเป้าหมายที่การ double จำนวนแพลตินัมก็คือเป้าหมายก็คือจำนวนคนสำเร็จในธุรกิจ Amway ค่ะ Amway นะคะ Amway นะคะพยายามคิดค้นสินค้านะคะที่ดีที่สุดที่ยั่งยืนเพื่อให้ธุรกิจเรายั่งยืนไงสินค้าที่ยั่งยืนคืออะไรนะคะก็คือสินค้าที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสินค้าที่ได้รับรางวัลจากองค์กรสหประชาชาตินะคะว่าเป็นสินค้า อุปโภคบริโภคเดียวบนโลกใบนี้นะคะที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม พี่อูนะบอกเบนนะเราเบนก็เชื่อพี่อูอย่างนั้นจริงๆนะคะว่าเราอ่ะฝากชีวิตเนี้ยไว้กับธุรกิจ Amway ได้เลยพี่อูบอกเบนว่าไม่ต้องทำอย่างอื่นอีกเลยนะทำอ่ะแต่ Amway อย่างเดียวอ่ะได้เลยจริงๆเพราะบริษัทเนี้ยเขารักผู้คนจริงๆเขาดูแลเราจริงๆ สิ่งที่พี่อูสอนเบนนะคะก็เรื่องราวของการกตัญญูการตอบแทนนะคะวันนี้เบนรู้สึกเลยว่าเออใช่เราอยากเริ่มต้นทำธุรกิจ Amway นะคะ เราอ่ะก็อยากพี่อูไม่เคยสอนนะว่าจะขายของยังไงให้ได้เยอะที่สุดจะชวนคนยังไงให้ได้มากที่สุดแต่พี่อูสอนให้เบนเป็นคนที่ดีอะค่ะพี่อูนะคะบอกเบนบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะเป็นวันพ่อ ไปทานข้าวกับพ่อ นะ วันรุ่งขึ้นไปทานข้าวกับพี่อู พี่อูเนี่ยถามเบนว่าวันพ่อไปทานข้าวกับพ่อไหม ไปค่ะร้านที่พ่อชอบไหม ชอบค่ะ ใครเลี้ยง พ่อค่ะ <laughs> นึกออกไหมคะหน้าแดงถึงหูเลยวันนั้นนะพ่อเลี้ยงนะพี่อูถามเบนกลับมาว่าอยากเจริญไหม ถ้าชีวิตอยากเจริญนะให้กลับไปบอกพ่อว่าจะเลี้ยงพ่อ วันนี้นะวันนี้นะคะพี่อูบอกว่ามันเหมือนกับผืนดินที่เราจะสร้างบ้านเนี่ยมันต่ำกว่าถนนมันต่ำกว่าบ้านข้างๆเราก็คงสร้างไม่ได้หรอกจริงไหมคะ เราก็ต้องถมให้มันสูงก่อนอ่ะพี่อูก็บอกว่าวันนี้เราก็ต้องรู้จักการกตัญญูการตอบแทนผู้มีพระคุณก่อนนะไม่งั้นเป้าหมายมันเหมือนจะอยู่ตรงหน้านะแต่คิดจะคว้าก็คว้าไว้ไม่ได้ เบนกลับไปบอกคุณพ่อนะคะว่าเบนน่าจะเลี้ยงคุณพ่อนะคะเชื่อไหมพ่อไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเราเลยอะเป็นลูกคนเล็กเป็นลูกผู้หญิงคนเล็กอะค่ะพ่อไม่เคยต้องการอะไรจากเรานะแต่วันนั้นน่ะพ่อดีใจมากอะเอาไปบอก3บ้าน7บ้านนะพ่อยังไม่เข้าใจแอมเวย์นะตอนนั้นนะคะไม่รู้หรอกว่าแอมเวย์คืออะไรรู้แต่ว่ามาเรียนแอมเวย์แล้วได้แบบเนี้ยดีไหมคะ ดีมากแล้วหลังจากที่เรานะคะเรียนรู้แอมเวย์นะคะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเราเป็นคนที่ดีมากขึ้นใช่ไหมคะธุรกิจก็เติบโตจริงๆนะคะแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากมายนะคะเบนซ์นะคะก็ไปฉลองนะวันเกิดบนเรือ阿拉สก้าด้วยนะ นะคะไปสวิตเซอร์แลนด์นะคะจริงๆไปมาหลายประเทศมากๆเลยนะคะแล้วก็รู้สึกเลยว่าโอ้ใช่แอมเวย์ตอบโจทย์เรามากๆนะคะ แล้วก็ทุกวันนี้นะคะพูดถึงรายได้เนาะเบนซ์น่ะเอา book bank ของเบนซ์เนี่ยนะคะไปให้เอาสลิปนะคะของเงินเนี่ยนะคะไปให้รุ่นพี่วิศวะจุฬาเบนซ์ดูภาคที่เบนซ์เข้าไม่ได้ด้วยภาคนี้นะคะเป็นภาคเกี่ยวกับน้ำมันเขาเรียกว่าภาคปิโตรเลียมถ้าไม่ฉลาดจริงเข้าไม่ได้ พี่คนนี้แก่กว่าเบนซ์8 ปี เบนซ์ไม่ได้ฉลาดขนาดเขานะแต่เบนซ์เอาสลิปเงินไปให้เขาดูค่ะพี่เขาบอกว่า เบนซ์น่ะได้มากกว่าเขาเกือบ2 เท่าอะ เบนซ์ไม่ใช่คนฉลาดนะคะแต่เบนซ์รู้สึกเลยว่าทำไมเราโชคดีอ่ะเรามีคุณแม่ที่มีปัญญามากเลยอ่ะที่เลือกธุรกิจดีๆแบบนี้ให้เราทำอ่ะเราไม่ใช่คนเก่งนะคะแต่เรามีเครื่องมือที่ดีจริงๆนะคะ เรื่องสุดท้ายนะคะ วันนี้นะคะ มี3สิ่งนะ <coughs> ที่รอไม่ได้นะก็คือกตัญญูรอไม่ได้นะคะ สุขภาพรอไม่ได้นะแล้วก็ความสำเร็จรอไม่ได้นะคะทริปนี้นะคะเป็นทริป LA Vegas นะ ที่ Amway เป็นทริปแรกนะที่ Amway เนี่ย เป็นทริปยาวทริปแรกนะคะที่ Amway เปิดโอกาสให้กับนักธุรกิจ Amway นะคะในการซื้อทัวร์นะคะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวต่างประเทศได้ทริปนั้นเนี่ย พี่อู้บอกเป็นว่าพาแม่ไปให้ได้นะ ยังไงก็ต้องพาแม่ไปให้ได้นะคะแม่บอกว่าไงรู้ไหมคะแม่ไม่ไป เพราะอะไรรู้ไหมคะ กลัวเบนซ์เสียเงิน เดินกลับไปบอก upline นะพี่อู้คะแม่ไม่ไปอ่ะนะ พี่อู้นะคะก็บอกว่าไม่ได้นะวันนี้รู้สึกเลยว่าพี่อู้เขาพยายามกับเราจริงนะเขากลัวเราเสียใจในอนาคตอ่ะพี่อู้บอกเป็นว่าแต่วันพี่อู้บอกเป็นว่าไม่ได้นะยังไงก็ต้องพาแม่ไป พี่อูก็เล่าถึงกลุ่มพี่ในกลุ่มเนี่ยนะคะหลายคนนะที่ พี่อูบอกให้พาไปอ่ะแต่เขาไม่ยอมพาไป เชื่อไหมคะว่า ปีถัดจากนั้นน่ะคุณพ่อเขาก็ประสบอุบัติเหตุนะคะแล้วก็เป็นเจ้าชายนิทรา พี่อูอ่ะก็เอาเรื่องนี้มาสอนเบนนะคะแล้วเบนก็กลับไปบอกแม่ว่าโอเคยังไงอ่ะก็ต้องไปแหละพี่อูบอกให้ไป วันนั้นเนี่ยไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่าก็เชื่อฟังทำตามไปก่อน upline บอกก็เชื่อไปก่อน นะก็จ่ายเงินซื้อทัวร์ไปใช่ไหมคะ เราเชื่อไหมคะว่ามันเป็นทริปสุดท้ายจริงๆที่แม่ได้ไป เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ คุณแม่เนี่ยพบว่าเป็นมะเร็ง แล้วก็ ไม่สามารถรักษาหายได้ นะคะ คุณแม่ก็เข้าโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็เบนก็ไปเฝ้า เบนอ่ะรักแอมเวย์มากเลย เพราะว่า เรื่องเงินอ่ะเราได้อยู่แล้วนะคะ เรื่องเวลาในแอมเวย์เราก็ได้อยู่แล้วเรื่องเที่ยวในแอมเวย์เราก็ได้อยู่แล้วนะคะ แต่เรื่องของความกตัญญูแล้วก็เรื่องของการมีครอบครัวที่ดีอีกครอบครัวหนึ่งเนี่ยเบนว่างานไหนก็หาไม่ได้ วันที่แม่เบนป่วยนะ แม่เนี่ยนั่งอยู่บนเตียงแล้วก็หันมาหาเบนแล้วก็บอกเบนว่าโชคดีเนาะเบนทำแอมเวย์อ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเบนไม่ทำแอมเวย์นะ วันนี้เบนก็ต้องลาออกจากงานประจำ มาดูแลคุณแม่นะคะเพราะว่าเบนมีเบนกับพ่อสองคนนะพี่ชายบวชอยู่นะ ก็คงเป็นเบนที่ต้องลาออก พี่อูบอกเบนว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่เบนจะลาออกอ่ะ เพราะว่าแม่ป่วยต้องใช้เงิน เบนน่ะจะต้องเสียใจตลอดชีวิต ที่เบนน่ะไม่ได้มีเวลาไปดูแลคุณแม่ วันนั้นนะ เบนน่ะรู้สึกเลยเออใช่จริงด้วยอ่ะเบนน่ะไปเฝ้าคุณแม่ตลอด24ชั่วโมงเลยนะ ตลอดระยะเวลา2เดือนและใน2เดือนนั้นน่ะแอมเวย์โอนเงินให้เบนน่ะเป็นเลข6หลักทุกเดือนเลยอ่ะ และสิ่งที่เบนได้มากๆที่สุดนะคะในธุรกิจนี้นะคือคำว่าครอบครัวเบนมีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งค่ะเพิ่มขึ้นมานะคะเบนมีกลุ่มครอบครัวชาวฝัน นะกลุ่มครอบครัวแอมเวย์นะคะ พี่ๆน้องๆนะคะไม่ว่าจะเป็น downline ไม่ว่าจะเป็น sideline นะคะไม่ว่าจะเป็น upline นะแต่ละคนนะคะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะเพราะว่าเบนน่ะเฝ้าคุณแม่กับคุณพ่อสองคนน่ะ เขารู้ว่าเอ้ยเราเหนื่อยอ่ะเขาก็ไปช่วยแล้วก็บอกให้เราอ่ะนอนไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเขาจะเฝ้าให้เองอ่ะ เขานะคะช่วยสลับสับเปลี่ยนกันช่วยกันดูแลแบบนี้นะคะจนกระทั่งวันที่คุณแม่เบนเสียชีวิต ในงานศพนะคะ เบนไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง พี่อู๋นะบอกว่าเนี่ยให้เบนทำแค่อย่างเดียวคือรับแขกคือไปไหว้ไปแล้วก็ไปรับแขก ที่เหลือนะคะพี่ๆน้องๆ downline sideline นะช่วยจัดการดูแลงานศพทุกอย่างเลยอะ เชื่อไหมคะว่า ในงานนะคะ เขาจองวัดให้เบนเขาสั่งอาหารให้เขาทำทุกอย่างเลยอะแม้กระทั่งของชำร่วยอะซึ่งของชำร่วยก็เป็นพี่สาวพี่อู๋เนี่ยแหละที่เป็นคนทำให้อ่ะ วันนี้นะคะสิ่งที่เบนรู้สึกเลยว่าจริงๆเลยอ่ะเราได้ครอบครัวเพิ่มมาอีกครอบครัวหนึ่งมีหน้าล่ะไม่แปลกเลยอ่ะที่ทำไมแม่ของเราเนาะ ถึงเลือกธุรกิจแอมเวย์ให้กับเรา แม่บอกว่ายังไงเบนก็ต้องทำแอมเวย์นะ แล้วมีโอกาสได้รู้จักพี่อูนะคะแม่ก็บอกว่ายังไงก็ต้องอยู่กับพี่อูพี่หมอกนะ วันนี้รู้สึกเลยว่าขอบคุณคุณแม่นะคะ ขอบคุณพี่อูพี่หมอกนะคะขอบคุณบริษัทแอมเวย์นะคะ ที่นะคะ ที่ให้ชีวิตที่ดูแลเราแล้วก็ให้ชีวิตเราดีขนาดนี้ วันนี้นะคะเลยอยากจะฝากนะ เป็นเรื่องสุดท้ายเลยนะ มี3สิ่งนะคะอาจารย์โฮลี่เฉินบอกเอาไว้นะว่ามี3สิ่งที่รอไม่ได้ กตัญญูรอไม่ได้สุขภาพรอไม่ได้แล้วก็ความสำเร็จรอไม่ได้นะวันนี้เราไม่มีวันรู้เลยว่าคุณพ่อคุณแม่ของเรานะจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนนะมันเป็นหน้าที่ของเราอะที่เราจะต้องตอบแทนนะที่เราจะต้องสร้างความสำเร็จเพื่อกตัญญูแล้วก็ตอบแทนท่านทริปดูไบค่ะ เป็นทริปที่เบนซ์ตื่นเต้นมากเลยอะเพราะพี่หมอก เป็นมงกุฎทูตใช่ไหมคะ พี่หมอกเนี่ยไปเที่ยวมาแล้วทั่วโลกใช่ไหมคะ แล้วพี่หมอกยังบอกว่าดูไบน่าเที่ยวอะ ดูไบน่าไปดูไบสวยอะแปลว่าอะไรคะ แปลว่าดีไหมคะทริปเนี้ยนะเป็นทริป luxury มากๆเลยนะที่น่าพาคุณพ่อคุณแม่ไปค่ะ เหลือเวลาอีก3เดือนใช่ไหมคะที่จะนับคะแนนเนาะไปเที่ยวดูไบวันนี้ มาตั้งใจนะคะสร้างธุรกิจแอมเวย์นะคะเราจะได้ มีสิ่งดีๆนะคะในการตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ แล้วเราก็จะดูแลพ่อของแม่ของเรานะคะได้ดีแบบนี้ไปตลอดชีวิตเลย นะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ